Birthday to you. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
อ่ะครับ พร้อมครับ พร้อมครับ
อ้าว
อ่าพร้อมนะ
โอเคเริ่มเออ
อ่าวันเกิดเต้ยนะครับ ขอให้เต้ยมีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับผม จบ ต่อดิ ใครต่ออ่ะ
หมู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 
ก็ ขอให้มีความสุขมากๆครับ แค่นี้แหละ
เออ
<laughs>
บอสอะบอสอะ
อุ้ยค่าพีเคต่ำไปเฮียวิ่ง
อ้าวดอมดอมดอม ที่ผาย
ไม่มีใครอยู่เลยดิ
โอเคโอเคจามาจา
ผมมีไหมเลยเด้อ่ะข่อยสิแล้วอ่ะเด้อ
User joined your channel.
เออ
เออ
วันเกิดนี้ขอให้มีความสุขเด้อหำเออขอให้ร่ำรวยด้วยไว้สร้างเด้อ <laughs> สำนีละ
อ่ะอ่า วันนี้นะวันนี้วันเกิดเต้ยนะเออพวกเราก็มาทำ คลิปวันเกิดให้นะเออในคลิปแรกอาจจะไม่ดีมากอะไรมากเท่าไหร่แต่ก็เราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ ให้กับทุกคนในกิลด์นะครับเออยังไงขอให้เต้ยมีความสุขมากๆนะ ในวันเกิดนี้
อ่ะต่อเตอร์
แฮป happy ดีครับจากพวกเราครับไอเฟน
ตบมือ
อ่าเย็ดแกโอ้ซึ้งเลยเย็ดแก
อาเตอร์อาเตอร์
เตอร์อยู่ไหนอ่ะ
พี่ป่ะ
เติมมาละเติมมาละ
เตอร์ เตอร์ขาดเสียงอยู่เลย
แต่เสร็จแล้ว
อาเตอร์ happy อวยพรดิเตอร์
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
พูดไม่ออกอ่ะจะร้องไห้
โอ้
โอ้โหจะร้องไห้
โชว์
แล้วที่อะไรก็อวยพรเพื่อนแล้วแล้วจะได้สั่งทำทีเดียว
เย็ดแก
สั่งท
พูดไม่ออกอ่ะ
<laughs> อย่าช้าอย่าช้าอย่าช้า
บอกไม่ถูก ขอให้เต้ยมีความสุขมากๆนะครับ
ำฮะเตอร์หรือเตอร์
ขอให้อายุยืนยาว มีตังค์เยอะๆวันนี้อุตส่าห์ร้องเพลงวันเกิดให้ฟังนะ
<laughs>
วันเกิดเต้ยร้องให้บ้างด้วยนะครับขอบคุณครับ
มีมีอะไรจะบอกวะเฮ้ย มีอะไรจะบอกมีอะไรจะบอก
ไม่อัดเสียง
ที่อ่านมาเมื่อกี้ไม่รู้มันจะเข้าหมดหรือเปล่า <laughs> สัตว์เอ้ย
ไร
ช่างมัน
ไม่เป็นไรหรอกปนปน
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป